สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตอนสายๆพี่น้องมื้อนี้ ตลาดนี้เปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์พี่น้อง วันนี้ เป็นวัน ที่งัวหลายครับในห้อยคนเสียงัวควายมาหลายเฉพาะวันพุธนี่ครับ วันเสาร์กับว่าหลายวันใดครับพี่น้องเนาะ กสิพาไปเบิ่งว่าที่เป็นจังไดราคาที่ขึ้นสิลงบ่ วันนี้เพิ่นในห้อยต่างจังหวัดฟังนี่ในห้อยต่างจังหวัดเพิ่นก็กำลังเข้ามา ซื้อได้ก็ เอามาใส่ฟังนี่ครับเดี๋ยวเพิ่นเคยย้ายไปฟังพุ่น ย้ายไปข้ามจังหวัดไปพี่น้องเนาะ เอาพาไปเบิ่งข้างในครับ วันนี้ก็ตรงกับเช้าวันพุธ ครับ ที่10 กันยายน 2568 ครับ นี่ ได้แล้วก็เดินทางครับพี่น้องฟังบรรยากาศ เอามาเบิ่งงัวผู้ตัวนี้ครับ งัวผู้ใครนี่ของใคร ดิ ของผู้ใหญ่สูเนี่ย
อ๋อ
โอ้ถ่ายขอถ่ายรูปโอ้ประมาณดีเว้ย
เรา
เท่าไหร่
85ตัวนั้น
หมื่นครับบ่มีหมื่น
บอ
ตัวไหนตัวนี้ไหม
ครับ
ไม่ คือปิดตาเบิ้งดีให้ละป่า
ของผู้ใดได้นะ ของ ผมก็ขายได้
เออ
เอาเนี่ย
ต่อไหม
ฮะ มันบ่ปานนั้นทั้งคู่เท่าไหร่
แข้งขาดี
เราเที่ยวไปเข้ามองที่ไหนมาตัวนั้นยังไม่รู้
ของปลาสุเนี่ย ไปถามเราของปลาสุเราห้องไว้เท่าไหร่ก็อันน้อยเนี่ย
เราขายแล้วผมก็ไม่รู้
น้อยเท่าไหร่ตัวแดงขาวๆสีชมสีเหลืองๆเนี่ยชมพูเนี่ย
เอาจะ9,000เชียร์ต่อ
เออห้อง9,000เพื่อต่อเนาะตัวขาวนี่เด้
ตัวขาวนี่มันตาเราขายแล้วผม
ของพ่อสุเนาะ เอาเดี๋ยวไม่ต้องบอกเบอร์แล้วหรอก เราจะได้ขายอยู่เนี่ย ได้ขายอยู่นี่เหรอเนี่ยตัวเนี้ย ไปพอนึก สวัสดีครับผม
ครับ
ได้ข้อผู้น้อยมาสิวันเนี้ย
ครับ
ผู้เบาใส่พ่อพันธุ์เนี่ยรอหลาย
รออะไร
โอ้ วาดดูล่ะ จากเดือนจากปีแล้วเนี่ยพ่อจากปีแล้วเนี่ย
ก็พวกปีแล้วประมาณจะ5
เนาะ
เดือน
6 เดือน5 6 เดือนเนาะ โอ้เปิดไว้เท่าไหร่ราคามันเนี่ย เปิดราคาเท่าไหร่
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นทวน
ครับ
เออ เอาไปขายเราตัวเนี่ยโอ้ ของพ่อสีด
อ๋อ ซื้อน้ำเรา
เออนั่นละของพ่อสีดว่าพ่อสีดอ๋อ รอเอาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน ซื้อมา10,000แล้วเท่าไหร่แล้วก็จะขายก็จะได้กำไร
แม่น
เอาผมมือกว่าเบอร์ให้ผมนะ
ฮะ
ถูกเบอร์โทรศัพท์
โอ้ยเบอร์บ่มี
บ่มีบ่เป็นยังครับเดี๋ยวเบอร์ก็สปับป่าเรามีป่าเราซื้อเราจะไปเลี้ยงไว้แหละครับเนี่ยเรามัก นี่ครับเราซื้อไปแล้วครับ10,000เราจะเอาไปเลี้ยงครับ ว่าที่พ่อพันธุ์นะครับเด้อเนี่ยเบิ้งดีๆหล่อๆเลย แข้งขาดีเนื้อหนังดีพร้อม แต่เราจะขายเท่าไหร่ยังบ่ฮู้ ตอนเนี้ย พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ หล่อดี พูดละไปแล้ว เอาล่ะเอาไป ไปอยู่กับปานึกปานึกเลี้ยงดีพวกดอก พูดละหู้พร้อมพูดละโอ้ ปานึกเลี้ยงดี เนื้อหนังดี รอ พ่อสุทินอ๋อครับผม
ชื่อสุทินนั่นแหละ
พ่อสุทินครับนี่ ตัวนี้ลองไว้12,000ครับ อ๋อมีคนมักก็ถามเลยครับเด้อเนี่ย พ่อของห้อยก่อน ห้อยก่อน
ครับผม 19
อ๋อกำลังถามกันอยู่ตัวไหนแม่ลูกนี่เลยเขาถามนี่เลย
แม่เดียวเนาะ
เขาถามตัวไหนเนี่ย
ถามว่าแม่ลูกว่า
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยตัวแดงๆเนี่ย
จะได้19ครับ
สองตัวเนี่ย ตัวนี้19ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ว่า8,500
8,500ตัวแดงตัวขาวๆเนี่ย
ขาวว่า22ครับ
ฮะ
ตัวนี้ว่า22
ตัว22ตัวหุ้น
ตัวนี้ว่า16,500
เอาให้ก่อนบอกเบอร์
099
099
873
873
1295ครับ
1295ห้อยก่อนวันนี้เราเอามา6ตัวได้ขาย2ตัว ตัวนี้ 8,000 เดียวเนี่ย
แดงว่า19
โอ้ตัวผู้ตัวนี้ไปไหนอ่ะ 8,000 เจ้าของก็อยู่ทั้งรถครับ เอาให้ขอนขอบคุณครับผม
ครับผม
เป็นไรเป็นยังไงราคาง้อมือเนี่ย
ขายแน่อยู่ด้วยล่ะ
ใครแน่เนี่ยคือยังไง <laughs> มันขายได้หรือมัน
ถ้าผมขายได้ถ้าผมขายไม่ได้
เอาอย่างก็มีคนมัก เอาพ่อกับห้อยแบนให้แบนสวัสดีครับผม อันนี้ได้สายยังเนี่ย
พอทับครับพอทับ
โอ้มันจังไดคือซื้อน้อยลงน้อยลงเลยเนี่ยงอมันขึ้นดีจังได
ว่ามันขึ้นครับมัน
ซื้อว่าได้เดีย
ซื้อว่าได้ครับ
<laughs> ตัวไหนไม่พอทับเนี่ย
อันนี้ซื้อไว้ 13,000นะครับ
เอาดีๆเท่าไหร่
ซื้อไว้ 3,000 ครับ
3,000 ขายเท่าไหร่ที่เนี่ย ขายตัวไหน
ได้กำไรจาก500ขายอยู่ครับ
เป็นหมื่นเป็น3,500เนี่ย
ครับ
พ่อทำจากเดือนจากปีแล้วเนี่ยห้อย
ว่ายนี่2-3 เดือนแล้วครับ
เอาฝากเบอร์ท่านน่ะ
0968920849ครับ
หมันบ่ไม่ตัวมั้งเนี่ย
วันนี้มา3ครับ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
โอ้หมันแล้วท่านน่ะเดี๋ยวจะพ่อพันนี่เดียว
น้อยครับ
แปลว่ามาจากไหน
มาอยู่หนองหลอด ซื้อสิบไม่ซื้อแล้วครับ
พอกับห้อยเกตห้อยเกตสวัสดีครับเอาจินข้าจินก่อนเดี๋ยวจะถามเท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้25จ้า
25,000แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะลูกตัวแรก
ตัวที่สอง
ตัวที่สองโอเคแม่เขาทับยังเนี่ย เอากินซะเบิ้งรายละเอียดให้ <laughs> เอาเนี่ยครับ 25,000แม่ลูกลูกตัวเมียลูกตัวใหญ่แล้วตัวเนี่ย แม่ก็เครื่อง ผมจากน้อย หางดีครับ หัวเขาบี้จากน้อย ลูกเขาก็ นี่ลูกตัวเมีย โอ้ลูกก็เท่าแล้วตัวเนี่ย ลูกก็เท่าแม่แล้วเนี่ยหนาเนื้อนางดีเรื่องลูกก็ได้125ได้แล้วลูกเขาครับผม125ได้แล้ว ลูกตัวเมียเลยพี่น้องเด้อแข้งขาดีเบือเรื่องดีออกสีนวลๆจากหน่อย ไม่เกลียดมากตัวนะมือเนี่ย
มาคมเดียวนี่แหละจ้ะ
เอาให้เกลียดบอกเบอร์นะ
093
093
428
428
2030จ้า
2030ให้เกณฑ์ให้แลเนาะครับผม
จ้า
เป็นงัวเลี้ยงเราเอามาเลี้ยงโคมนึงครับเบอร์เนี่ยเราห้องไว้25,000พี่น้องต่อเอาได้อยู่ อยู่บ่ไก่เราไปส่งให้ได้พร้อมเอาให้เกียรติขอบคุณครับ ขายซื้อขายกันดีอยู่ครับผมมาสายเมื่อครับพี่น้องเมื่อเนี่ย มาสายติดภารกิจอยู่ก็เลยมาสาย เอาเบิ่งตัวนี้ครับแม่ลูก ลูกตัวเมีย ของในห้อยมาจาก ด่านขุนทดครับ ลูกตัวเมีย เดี๋ยวไปถามเจ้าของเขาให้ครับเจ้าของไว้ทางไหนวุ้เนี่ย เบิ่งไปก่อนภาพรวม หัว เขาออกตุปุหน่อยนึง นี่ลูกเขาครับแข้งขาดี แข้งขาใหญ่ตัวนี้ ลูกแม่โอ้แม่ยาวดีเว้ย แม่ยาวดีบามันครับ บามันสูงก็ประมาณ100แม่นี่138ครับแม่138ครับบวกลบเกือบถึง140ได้พี่น้องเด้อ138เกือบถึง140หัวโล้นน่าจะเป็นลูกแรกนะ นี่ลูก เมืองลูก ลูกก็น่าจะได้สัก4 เดือนได้แล้วเลยเนี่ย สูงประมาณเมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งมีแล้วลูกอ่ะตัวเมียสีแดงดีจังเลยครับพี่น้อง นี่เลย โอ้เบือเรื่องดีสำตัวนี่ ดู เบือเรื่องดีครับ เนี่ยเบือเรื่องดีได้เนี่ยว่าน่าจะมีสายพันธุ์ดีอยู่เนี่ยครับ ท่าแสงนะพี่น้องยืนอยู่ท่าแสงหันหน้ามาท่าแสง หลบแสงให้ พ่อกับนายห้อยนายห้อยหน้าใหม่นายห้อยอะไรเนื้อมาเอเลยนะฮะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นายห้อยอะไรเหรอ
ชื่อเอ็มครับผม
นายห้อยเอ็มเนาะ เป็นไงเดือนงัดที่แล้ว
นัดที่แล้วขายหมดเลยครับ
ไฟใหม่เลยเนี่ย
ครับผมไฟไหม้บ้านเลยห้าแม่ห้าตัวเลย
<laughs> อ้าวงัวสวยงัวสวยเอาวันนี้เอามาแม่ลูกเนี่ย
ครับผม แม่ลูกครับวันนี้
เอาแม่ลูกลูกตัว
ลูกตัวเมียครับผม
เอาลูกตัวเมียอายุกี่ปีกี่เดือนแล้วนะ
ครับ ประมาณ3-4 เดือนได้ครับ
เนาะแม่กับลูกแรก
ครับผมลูกแรก
นี่เขาเรียกว่าแม่สดลูกสวย
ครับผม
นี่แม่สดลูกสวยสายพันธุ์ดีเติบได้ในห้อยเนี่ย
ร้องไว้22,000
ดูเบอร์เลี้ยงเขา 22,000
ครับผม
โอ้ต่อได้อีกไหม
ต่อได้อยู่ครับราคาคุยกันถ้าไม่ใกล้ไม่ไกลก็ส่งกันได้
เอา ส่งฟรีเอา
ถ้าอยู่ใกล้ๆส่งฟรีครับผม
นี่ในห้อยเอ็มในห้อยหน้าใหม่ ในห้อยหน้าใหม่ใจสปอร์ตพ่อค้าหน้าใหม่
ครับต้องรีบโทรรีบดูรีบโทรตัดสินใจเพราะว่า
0980 097 5664ห้อยเอ็ม
097 ครับผม
บ้านอะไรนะบ้านอะไรตะคอนะ
อยู่โค้งตะคอหนองบัวละคร
โค้งตะคอนหนองบัวละคร
อำเภอด่านขุนทดครับ
ต่างประเทศเนาะเอาครับผมโทรหาได้เนาะอยากได้รอยไหนแบบไหนโทรหาเราเลยครับเดี๋ยวเราจัดให้ ครับนี่ครับ เอา ครับขอบคุณ FC และพี่น้องเด้อนะห้อยเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเบิ้งของช่อง คนเบิ้งหลายคนซื้อคนเขามาซื้อเบอร์เลสันว่าขอบคุณครับ เอาในห้อยขอบคุณครับให้มันหมาในห้อยเด้อ
ครับ
เนี่ยนะคิดได้ใครแล้วนะ พอตอของเราอยู่ด้วยนะลูกงามเอามาพ่อกับห้อยจบห้อยจบสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
ป้าไม่ได้ทายกันจากเสีย
ครับผม
ไม่ตัวมือเนี่ย
ได้มา8ตัวหัวหน้า
หมานบ่
เหลืออยู่6ตัวโอ้เหลืออยู่2ตัว
เป็นยังไงราคามันเป็นยังไง
ราคาก็ขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอกครับ
เขาซื้อพอขายเนาะ
ครับพอซื้อพอขายพี่น้องเกษตรกรเขาก็
เอา
รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ราคาดีกว่าเก่าอยู่ดอกครับครับเพิ่มตัวละ2-3
ครับครับครับ
พันอยู่
โอ้เอานี่แหละครับห้อยจบเราอยู่ในคอมบอร์ดในวงการเอามาเบิ้งอันนี้ของห้อยจบเนี่ยว่าตอนนี้
ครับ
เหลือสองตัวนี่เดียว
ครับ
อันนี้ผู้เบาสิเนี่ย
ครับผู้เบาครับสองเบา
โอ้สายพอพันตัวเนี่ย
ครับ
หัวล้วนพร้อมตัวเนี่ย
ครับหัวโล้นครับทั้งคู่เลย
ล้วนธรรมชาติที่ล้วนเด้
ครับรถธรรมชาติครับ
เออปิดพ่อพันธุ์ในตัวนี้ห้อยเนาะ
ครับ
สูงหลายบันไดฮะตัวเนี่ย
ตัวนี้ก็สิ120กว่านี่ถึงหัวหน้า
เนาะ 125บวกลบมีผมว่า
ครับครับ
บอกแท้แล้วเนี่ย
ครับ
ลูกตัวไหนหูบ่
บ่รู้ครับมันเป็นพอกับผมเอาหมาน้องหัวหน้าก็บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่น
มันน่าจะเป็นลูกหลอดได้เนี่ยเนาะ
ครับ
ลูกหลอดแบบ
สิแม่นอยู่ดอกครับหน้าครับหน้าตามันดีไหมลักษณะมันดี
ใกล้เคียงอยู่ผมว่าเนี่ย เพราะว่าเขาทำอย่างเรียบร้อยอย่างดี
ครับ
เท่าไหร่เปิดแล้วล่ะคะ
ตัวนี้ผมเปิดไว้13,000
ท่านตัวแดงๆเนี่ยว่าเดียวต่อได้อีกเนาะ
ครับ ครับต่อได้ครับ
อายุประมาณจากปีหนึ่งเหรอ
ประมาณส้นปีครับหัวยังไม่ถึงปีเด้หัวหน้าครับ
เนาะประมาณ 8 เดือนเนาะ
ครับ
8 เดือน9 เดือนตัวขาวเด้ที่เนี่ย
ตัวขาวผมเปิดไว้23,500
โอ้เป็นสายเนื้อได้พร้อมใหญ่แล้วเนาะแก่แล้ว
ครับสายเนื้อ ครับ
ตัวขาวเนี่ยก็สูงประมาณ
130ขึ้นอยู่หรอกหัวหน้า
135บวกลบเพื่อน
ครับครับ
สูสี
เมื่อเช้านี่ผมขายแล้ววันนี้เพิ่นตีมันแม่หัวหน้า
ที่อันใดอีก
ตีว่าคอบ่ดีคอสิงว่าซั่น
โอ้เนี่ยเขาเอามาคืนดีเด้
ครับ มันคอมันล้มมันบ่แม่นคอสิงดอกคอมันล้มหน่อยนึง
โอ้โอ้ครับครับเอา
วันนี้ก็เลยว่าคืนเอาบ่เป็นหยังรับประกันให้กันครับคันบ่ถูกใจก็บ่ต้องซื้อขายกัน
บ่เป็นหยังครับรับประกันได้ คันบ่เนี่ยก็ถูกใจว่าคือว่าซื้อขายครับเอาแต่เอาไปคุณได้เนี่ยครับมันเนื้อหนังมันดี
ครับ เอาคุณขายเนื้อมันดอกหัวหน้า
แม่นแม่นแม่นเอาห้อยบอกเบอร์
ครับเบอร์ครับ0879204275ครับ
ครับห้อยจวบเนาะครับผมเอาขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับผมครับ
ครับผม เบิ้งตัวผู้นี่ครับส่วนเขาเรียบร้อยแล้วเราไปแล้วเอาห้อยจวบมันมาเด้อ เอาเลยครับเดี๋ยว ไปแล้วครับตัวเนี้ย 9,300 ใส่แยงยังดี โอ้ว่าทันเขาทำไปก็ไปก่อน หอยาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
หอยาได้ไหมลูกมาใส่หู
แม่ลูกมาตายหู
ลูกนอนแล้ว ลูกแรกว่าหอยาเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับแม่นอยู่
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวเมีย
โอ้ลูกตัวแม่ลูกตัวไหนวุ้เนี่ย
ไล่ลูกขึ้นในเมียงที่เร็ว
โอ้ขาเราเป็นยังนั่นน่ะบักเลียบกัดเราเตี๋ย
ถือรถครับมันถือรถบาดหมองไหนบุ
ฮะ โอ้เลือดออกมันเป็นยังดอกเนาะ
ตอนขึ้นรถครับพ่อแม่ดอกน้อยเดียว
เอาให้ยาบอกเบอร์เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้27,000ครับ
27,000เอาบอกเบอร์น้ำครับ
เบอร์ 0879626548ครับ
ครับ ครับ 27,000 ครับผมเอา
ครับ 27,000
ลูกที่สองเนาะ
ครับลูกที่สอง
แม่เขาเป็นออกสายหูกระทบหน่อยนึงครับ ลูกเขาครับ ตัวเมียอยู่ประมาณแต่2 เดือนกว่า
ปัดน้ำฝนครับผม
ครับนี่อีกอาชีพเรื่องครับในตลาดนัดพี่น้องรับ เปลี่ยน
จากปัดน้ำฝน
ยางปัดน้ำฝนอันตัวไหนนี่นายช่าง
ครับผมคู่ละร้อยครับคู่ละร้อย150 ก็มีครับ
ชุดตัวไหน คู่ ละร้อย
ครับผม
ถูกสุด100
ครับผม
เปลี่ยนเองเปลี่ยนให้ด้วย
ใช่ครับผมครับผม
ชุดละร้อยชุดละร้อยครับเนี่ยเรารับเปลี่ยนถึงที่เลยเนี่ยครับฝนตกยังซี่กับพี่น้องเอ้ยผู้ใดรถบ่ดีก็เตรียมเด้อเนี่ยเอาลองเรียนงานอยู่ว่าจะถามเบอร์โทรศัพท์เราจังหน่อย
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อวะ
085ครับ 780 8134ครับ
ครับช่างยังก็
จังหลอดครับ
ช่างหลอดเนาะเอางวมาขายน้ำบ่
บอครับผม
<laughs> เปลี่ยนอย่างเดียว
ครับเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
ครับผมสำนักงานอยู่ไหนล่ะสำนักงานน่ะ
อยู่จตุรัสครับ
เดี๋ยวตั้งอยู่จตุรัสเตีย
ครับผมบ้านอยู่จตุรัส
โอ้ครับ โอเคโอเคเอานี่ครับเราขายให้พร้อมเราเช็ดกระจกให้พร้อมเนาะเนี่ย
มีน้ำยาเคลือบสีขายด้วยนะครับผม
<laughs> เอาครับตีให้ด้วยโอเคเอามันๆครับมันๆมันๆครับผม
น้ำยาลดรอย ครับ
เอาครับ
สองเมียหนึ่ง
ผู้สองเมียหนึ่งเรายกไว้ตัวละหมื่นสันละว่า ตัวได้อยู่บนนี้นะห้อย บังขายเลย บังขายเลยครับตัวละหมื่นสามตัว30,000เหมารถ เอาดูในห้อยมันจะวางไหน เจ้า
แล้วช่วงจังหวะมันคนละ
มันคนละจังหวะ
แต่ไม่ได้ขายก็ไม่ได้
ตัวแดงเท่าไหร่ตัวแดงตัวแดงผัว
เอาก่อนขายเลยตัวละหมื่นครับหนาๆตันๆทั้งที่เลยตันๆหนาๆทั้งที่เลยเนี่ยดูเอา เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญกำลังเบิ่งอยู่ <laughs> เบิ่งมันจะออกเลขจะออกตัวใด หนาๆตันๆตันดีนะ แดงนี่ตันดีดีว่ะ ท่าของเราอยู่ ตันดีเลยพวกคน
จังหวะมันเป็น คนพาแล้ว
ไปต่อเขาที่ครับเนี่ยลองต่อเบิ้งเขาก็จีว่าอยู่นั่นแหละ เอาเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวละหมื่น
เท่าไหร่ก็ดีเบียร์ตัวหัวรถเนี่ย
เอานี่บอกเอาเลยครับว่าได้ต่อ30,000ให้ได้กันไหม
ได้เลยครับ
ให้ได้กันไหมฝากเบอร์ไหม ฝากเบอร์โทรศัพท์ไหม เผื่อกูอยากได้ บ้านอยู่ไหนนี่
ที่ทำนบครับบ้านพะงาม
อ๋อฝากไหม
เอาอะไรครับ
เอาเลยครับ
065
ครับ
454 9611ครับ
ครับในห้อยอย่างก็
จุกครับ
ห้อยจุกเนาะเอาเนี่ยครับเผื่ออยู่ใกล้ๆครับเผื่อได้โทรเผื่อเจอชอบ โทรหาแกนะครับเด้อเราว่าบอกเอาเลยนี่ ไปส่งเลยไหมราคานี่ถ้าเกิด
ส่งต้องบวกเพิ่มนะครับ
ผมต้องบอกเพิ่มนะเป็นราคาขายงอล้วนๆเลยเอาโอเคครับผมขอบคุณครับมันๆนี่ตัวเมียตัวหนึ่ง อ้วนดีเลย อ้วนดีอ้วนทั้งสามตัวเลยงัวแกดีอยู่ครับแต่พอแกบ่รถนั่นแหละ <laughs> งัวแกดีอยู่เอาใครอยากได้ก็โทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ย แกเหมารถ30,000ครับ3ตัว ครับ เอามาสวยครับตลาดเขาไว้หมดแล้ว กับพอได้เบิ้งกันครับมื้อเนี่ยครับพอได้เบิ้งกันไปก่อน <laughs> ติดภารกิจมาสวย ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC พี่น้องทางบ้านพี่น้องทางผู้ชมนะครับเด้อที่สนับสนุน ให้กำลังใจ กับป้าพอเพียงช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับมาตลอดครับกะจี สรรหาข้อมูลดีๆข่าวสรรหางัวงามๆให้เบิ้งพี่น้อง กะจีเฮ็ดเต็มที่แหละครับผม มาประทันมือนี่ครับมาสวย เอาเบิ้งไปก่อน <coughs> โอ้สายงามสายงาม กลับแล้วเนี่ยครับเต็มรถแล้วจะกลับแล้วนี่ ยาวๆเลย เอาบรรยากาศนะครับพี่น้อง วิถีชาวบ้านวิถีในห้อยครับก็อย่างนี้แหละทุกงัวขายงัว พอมาสวัสดีครับผม วันนี้มาถ่ายพอมาโอ้ได้สาวหัวโล้นตัวเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย
12,000
ราคาขายไหม
เอากันที่เอากว่านั้นตัวเนาะ
เปิดเท่าไหร่ราคาเปิดอะครับเอา
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้13
13โอ้เราห้องไว้บ่หลายเลยครับเนี่ยเราซื้อมา12,000เราก็เอาห้องไว้13นึงอะครับ ของพ่อมา หัวโล้นด้วยเนี่ยแม่สาว ได้ปียังคือพ่อ มันได้ปียังนี่ มันได้ปียัง
ได้แล้ว
ได้ปีแล้วเนาะ
ปีนึงแล้วหัว
13,000 แม่สาว
ไปเจ้ บ่มัน
บามันหัวโล้น
หัวโล้นของแท้
หัวโล้น เก็บหูบวชพร้อมด้วยนะ
ครับสาวพ่อ
แข้งขาดีไม่มีตำหนิจากยาง เบอร์ของพ่อมาเอา08
0833816822
822พ่อมา ตัวนี้เด้
วันนี้ซื้อเขา 4,500
ที่ปัญหาขายว่าอะไรเนี่ย
เอากันได้กำไรจากน้อยก็ขาย
เรียกเขาจังน้อยเดี๋ยวถึงจะขาพันทั้งสั้นเดียว <laughs> เราซื้อมาที่ปัญหาได้พี่น้องเด้อเราบอกว่าสั้นให้แต่เขาจังน้อยเราก็จะขายสั้นนะวะเป็นตัวแม่ครับ
บักนี่ พอบักสำลักเอาไปให้หลานมัน
ครับครับคันบ่ได้ขายแล้วก็จะเอาไปให้ลูกหลานเราเลี้ยงสั้นนะวะเราซื้อมาที่ปัญหาครับเอาไปฝากลูก ใครมีคนขายให้กำไรเราก็จะซื้อขายอยู่ เอาพอมาขอบคุณครับผม โอ้นี่มีฮอตตีกาคนตัวนี้แม่นพูดละ
มันแล้วมันทั่วโลกดีนี่ไหมเนาะ
พูดละมียี่ห้อของตัวนี้แม่ของพ่อมาตัวนี้บ่ได้อะ
งานเขาอย่างนั้น
เอานี่เราห้องไว้เราซื้อมา4,500ครับ แต่ตอนนั้นเราห้องไว้13,000นั่นนะครับ ตัวมีกาคมนี่ขายอย่างบู้นะกาย อีอย่างบุกาเราน่ะ
อย่าเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะ
ผู
ที่ปลูกเขาให้
กเชือก ผูกเขาให้ห้อยแหล่ผูก
ไปเว้ย ขั้วทางนี้ขั้วได้บ่
โอ้ห่างดีเทิงว่าตัวนี้ไหม หางยาวดี หางยาวดีดี เป็นกำลังอันมัดเขาให้ครับผลเขาไว้ก็มัดไว้ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้อง เอา มีเพลงฟังพร้อม บรรยากาศซื้อขาย อุปกรณ์ตกแต่งหัวนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ส่งกำลังบำรุงของ นายห้อยครับพุ่มพวง เนี่ยครับทุกอย่าง20นะคุณว่า <laughs> เมียนหมดดู <laughs> ครับของอยู่ของกินครับ มีทุกอย่าง เอาไทยเบิ้งนะพี่น้องเด้อ เอาแม่ค้าขายดีบ่มื้อนี้แม่ค้าขายดีบ่
ไปดีค่ะ
โอ้มันหมานอยู่เนาะเออคนหลายมื้อนี้เนาะ เอามาหลายมาไหนเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย
จ้ะ
เอามาหลายบ่
เอามาอะไรค่ะ
หอยเต็มเลย
จ้ะ
โอ้เอาขายดีอยู่ เอาเบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับ มีเพียงฟังพร้อม พอแล้วพอแล้วตัวขาวเท่าไหร่นะ เนี่ย เท่าไหร่ มันขายแล้วเดีย ขายได้จักบาท ไม่ ตัวดำได้ท่านะ โอ้ ตัวเมียตัวเนี่ย โอ้ตัวเมียโอ้บ่ามันหัวโลดยังดีตัวเนี่ยครับโอ้ขายแล้วครับ5,500ครับเนี่ยให้เบิ้งครับ งานของเราอยู่ครับสีขาวพี่น้องเด้อเนี่ย ใส่หลอดใส่หม้อยังดีด้วยเนี่ย ขายแล้วขายแล้ว ขาวกับดำครับ ของพี่สมพรครับถามเพิ่นแล้วครับตัวนี้เพิ่นซื้อมา12,000นะพี่น้องราคาซื้อได้นะครับ แต่เพิ่นจะขายเท่าไหร่ยังบ่ฮู้ครับเทียบไปเบิ่งครับนี่ราคาเพิ่นซื้อมา12,000ครับ งัวแม่สาวไง ซื้อกันไปแล้ว12,000เอาเทียบไปเบิ่งครับมื้อนี้ก็ได้ขายกันดีอยู่พี่น้องว่างัวมันจะเศร้า งัวเพิ่นมาจะเศร้าซื้อง่ายขายเร็วครับมื้อนี้ตลาดไวเร็วครับ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปตลาดนัดบ้านข่าวไว้สำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ